คุณขนเปลือกขนน้ำคือความเปียกรวมกันแล้วเราต้องเสียค่าขนส่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาวนาญี่ปุ่นใช้วิธีสีเป็นข้าวกล้องตั้งแต่ระดับไร่นาเอาเปลือกออกและถ้ามีเครื่องอบหรือทำให้มันแห้ง ได้ดีขึ้นไอการลดต้นทุนตรงนั้นนะครับชาวนาก็จะได้ไปเต็มๆ หลังจากที่ปลูกเสร็จ มันจะต้องมีการบริหารในการเก็บเกี่ยว บางทีเนี่ยพอข้าวถึงเวลาจะต้องรีบเก็บ ไม่งั้นข้าวก็กรอบ หรือไม่อย่างนั้น เอ่อตอนนี้เนี่ยมันปลูกข้าวนาปรังก็มี ไม่งั้นเดี๋ยวฝนมันจะลง เพราะฉะนั้นถึงเวลาก็จะต้องรีบเกี่ยว เกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะใช้ รถเกี่ยวข้าว ใช่ไหมครับและปัจจุบันนี้พอเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ข้าวเนี่ยมันเป็นข้าวบางทีข้าวมันยังเปียกอยู่ ก็ต้องรีบขาย แล้วคุณก็ต้องขนส่ง ไปขาย ที่โรงสี โรงสีก็ต้องเอาไปอบ ใช่ไหมครับอบเสร็จก็ต้องเอาเปลือกออก ถูกไหมครับเรียกว่าสีเป็นข้าวกล้อง กลับมาคิดถึงตรงนี้นะครับอันนี้น่าตื่นเต้นมากเลยกำลังตั้งโจทย์กันอยู่นะครับคุณขนเปลือก ขนน้ำคือความเปียก
ความชื้น
ความชื้น ความชื้นเนี่ยบางทีเนี่ยตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นเขานับเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับในร้อยกิโลมีน้ำยี่สิบกิโล มีเปลือกอีกจำนวนหนึ่งและมีสิ่งเจือปนอีกจำนวนหนึ่งรวมกันแล้วเราต้องเสียค่าขนส่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตกลงถ้าคุณสามารถที่จะ ปรับปรุงตรงนี้ในระดับไร่นาได้ยังไม่ต้องขนส่งคุณลดค่าขนส่งไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มหาศาลไหมครับตรงนี้ ชาวนาญี่ปุ่นทำไงครับชาวนาญี่ปุ่นใช้วิธีเขาเรียกว่าสีเป็นข้าวกล้องตั้งแต่ระดับไร่นา เอาเปลือกออก ตกลงเอาเปลือกออกและถ้ามีเครื่องอบหรือทำให้มันแห้ง ได้ดีขึ้น การขนส่งมันก็จะลดต้นทุนไปอีกใช่ไหมครับไอการลดต้นทุนตรงนั้นนะครับชาวนาก็จะได้ไปเต็มๆถูกไหมครับเพราะว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยโรงสีก็ต้องมาลดราคาลงเพราะคุณภาพข้าวมันเปียกเขาซื้อน้ำที่ไหนแล้วครับคุณเอาไปชั่งเขาก็หักมันมีเปลือกมันมี สิ่งเจือปนเขาก็หักหมด ตกลงราคาที่ชาวนาได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นละตรงนี้ถูกไหมครับเนี่ยประเด็นนี้ก็เป็นโจทย์ที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการเก็บเกี่ยวและหลังการเก็บเกี่ยวจนถึงถึงโรงสี